แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็หาคนที่ไว้ใจได้ให้มาดูแลบ้านเราอะไรเงี้ยก็ให้น้องออกแบบอยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้นะคะแต่หนูก็ไม่ได้แบบว่าอยากทำอะไรที่หรูหรามาก
อืม
อันนี้จะเป็นห้องสตูดิโอคือจริงๆอ่ะมันจะเป็นห้อง ที่เอาไว้แบบพักผ่อนอีกห้องนึงแต่ก็สามารถรับแขกได้เช่นเดียวกันสำหรับห้องนี้ ใหม่พี่คิดอยู่แล้วว่าพี่จะเอารูปอะไรที่มันพอติดได้ใช่ไหมเอาสักฝั่งหนึ่ง ฝั่งไหนดี
ตรงนั้นก็ได้ตรงนั้นจะเป็นโซฟา
อ๋อใช่ไหม
ถ้าโซฟาแล้วมีถ้าเกิดว่าไม่เกรงกลัวว่าแบบ
ไม่โซฟาจะตรงนี้
ก็
โซฟาจะ3 เมตรอันนี้มันขนาด3 เมตร
แต่ละ8กว่าเลย
บอ
ใช่ค่ะ
โซฟา3 เมตรจะอยู่ประมาณนี้แหละ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ แถมเก้าอี้เหรอคะ
สวยมาก
อันนี้แถมค่ะอันนี้แถม
จริงเหรอ ขอบคุณอินเด็กค่ะนอกจากจะได้ส่วนลดแล้วยังได้เก้าอี้ฟรีนะคะ แล้วก็ แต่ฝั่งนี้ก็ดีนะมันจะได้ปิด
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอารูปที่แฟนให้นะคะมาติดตรงนี้ด้วยจริงๆห้องนี้หนูตั้งใจว่าจะเป็นห้องไลฟ์สดหรือห้องร้องคาราโอเกะบุรุษป่าจิมีเวลา แต่ก็เป็นห้องที่สามารถพักผ่อนได้เช่นเดียวกัน แต่หนูคิดว่าถ้านานๆไปน่าจะเป็นห้องเก็บของ ไม่หรอ
ตอนนี้แอปไปก่อน
แอบอุ้ยแต่อันนี้สวยมากเลยอ่ะ
ใช่ ไปใส่กระเป๋าได้ทุกที่อ่ะ
มันวางกระเป๋าได้นะ
เออทุกที่อ่ะ
ป่าต้องชอบแน่เลยอ่ะ ว่าแล้ว
กดค่ะ กด ใช่
เจ้าของบ้านให้พวกเอง ป้า
ปิดก็กดค่ะ
อันนี้จะเป็นที่วางอาจจะเป็นชั้นวางแบบของที่ระลึกนั่นแหละที่เป็นแฟนให้มา
ไม่ แต่ก่อนมันเป็นชั้นวางแผ่นซีดีเนาะน้องใหม่ <laughs> แผ่นซีดีอ่ะที่เป็นกล่องอ่ะ
จริงๆก็ไม่ต้องแต่งอะไรนะเดี๋ยวนี่แหละก็จะมาเคลียร์กับน้องว่ามันจะแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปข้างบน พอดูเท่าไหร่อ่ะ
คนดู 6,300 คนค่ะ
ว้าวเห็นผามากบ่
ห้องตรงนี้สวยมาก เต็มใจนำเสนอ
ภูมิใจนำเสนอ สีผ้าม่านไม่ได้เลือกตัวเองนะคะ ไม่ใช่บ้านดิฉันค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของหิ้งพระค่ะคือแอนแบบแปลงจากหน้าห้องน้ำให้มันเป็นเหมือนแบบสามารถที่จะ วางพระหรือวาง พระองค์พระตรงนี้นะคะเพราะว่าจริงๆอะอยากได้ห้องพระแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่อะไรขนาดนั้นก็เลยคิดว่าเป็นชั้นวางอย่างนี้ สวย ดีเลย
ในกล้องยิ่งสวย
อันนี้สวยมากเด็กมันเลิศนะ
เนี่ยอินขอว่าแล้วนะคะ5,000 แล้ว
5,000
เดี๋ยวหนูคิดไว้ให้ ถ้าเอ่ยชื่อ
วิ ไม่อยากเปิดห้องนี้เลยอ่ะ
เอาไว้ที่หลังเอาไว้ที่หลังเอาห้องนี้ก่อนห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ห้องนี้ก่อนเฮ้ยไม่เอานี้ห้องนี้ก่อน เอา ตู้เสื้อผ้าในฝันของเรา Walk in closet ค่ะห้องนี้นี
ตัวนี้จะเหลือ่ ไฟสองตู้เลย
ใหญ่มากมันมีไฟด้วยใช่ไหมคะตู้นี้
ไฟ ไฟ
เฮ้ยเอาไปดิไปดิ
อ่า อ่า
บ้านสวยมาก
อ่า อ่าอ๋อ
นี่ก็อ๋อ
ถ้าเปิดประตูไฟมันก็จะเปิดเขาเรียกอืม อืม
มันแข็งแรงแค่ไหนขึ้นไปนั่งได้ไหมคะ
แล้วจะไปนั่งในตู้ทำอะไรก่อน
เออ
จริงๆอ่ะมันเข้าไม่ได้คนเข้าไม่ได้เลยนะ
จะไปแอบไง
เออ น่ะ
น้องใหม่อันนี้ใส่อะไรได้ปะ
อันนี้ใส่เป็นดีเทลนะคะ
อ๋อนึกว่าแบบมันเป็นช่องๆแบบใส่นาฬิกา
ตัวท็อปอะไม่ได้ใส่ได้
ความฝันของพี่เลยนะเนี่ย มันต้องแบบเป็นเป็นช่องๆไว้ใส่อ c เซสซอรี่สิ เหมือนแป้งเขาอะ
ป๋ามักด้วยนี่เอาอีกแล้ว
ทำไมต้องมีแต่ที่ที่ป๋าชอบอะหนู จริงๆอะตรงเนี้ยมันแบบถ้ามันอันนี้จริงๆมันก็สามารถใส่ตู้ได้อีกนะน้องใหม่
ใช่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมันก็รกเชื่อพี่ ทุกๆอย่างเพราะของเราก็ค่อนข้างเยอะอยู่ นี่ช่องวางกระเป๋ามีกี่ช่องนะ
เอาอีกแล้วช่องวางกระเป๋าตรงนี้ก็วางกระเป๋าอีกแล้ว
1 2 3 4
ช่องวางกระเป๋าเยอะมากเลยอะ
ข้างล่างอีก ข้างล่างอีกเหรอ
ข้างล่างก็วางได้อีกน้องใหม่บอก
อุ้ยแต่มันดูในรูปมันเล็กมากเลยนะแต่พอมาดูของจริงอ่ะมันแบบ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากทำความสะอาดยังไงก่อน ขอบคุณอินเด็กซ์ค่ะแถมเก้าอี้แล้วค่ะ
อันนี้พันอันนี้แล้วนะ 7,500
อินเด็กซ์แถมเก้าอี้อีกแล้วค่ะ
7,500นะ ไม่อ่ะเขาไม่ต้องเดินนะแถวเนี้ยอย่าไปจะเดินเข้าไปอะไรตรงโน้น
ฟัง
ไม่มีหรอกเขาเข้า
เตียงนี้ประมาณนี้ละ
มาในห้องนอนแล้วใครเขาจะเดินเขาก็นอนละ
พี่ก็เลยคิดว่ามันแต่ว่าพรมก็คงเป็นว่าความ
เนี่ยตรงผมเราสามารถวางได้ประตู
บ้านนี้ นี่หรอ
โซฟา แน่ เอ็ดเอาเองคิดเอาเองอ่ะ หนูจะคิดบวกไว้นะคะโซฟาปลายเตียงคิดบวกนะคะทุกคนจริงๆอ่ะ
ก็
มันโล่งเยอะมากเลยเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเราวางทุกอย่างแล้วมันจะแน่นฝั่งนี้
ใช่ตอนที่แรกอะที่คิดไว้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเฟอร์นิเจอร์มามันต้องแคบมากเลยแต่ดูในความเป็นจริงอะคือมันกว้างมากเลยนะคะ แล้วก็ในความตั้งใจเนี่ยอยากให้บ้านโล่งแบบนี้นะไม่ได้อยากให้ดูรกเลย
เลยไปไงเอาของมาว่างไว้ เต็ม
แต่ตรงนี้จะเอาแต่ง
แอดมินเรียกร้องหาห้องค่ะห้องแอดมินอยู่ไหนคะ
ห้องแอดมินมีค่ะอยู่ข้างล่างห้องสตูดิโอเลยให้เลยห้องแอดมินอะ
โอ้ยกินบ่ได้หรอกค่ะมาหินอ่อนซื้อมาหินอ่อนมาสุดนึง
สีเสื้อไฮยูไมนอนนั่น
เออให้นั่งอยู่ข้างหน้าบ้านพุ่นอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นช่างของ พี่สาวพี่บอยนะคะ มาทำโครงหลังคาหน้าบ้านแล้วก็
ทุกคนประเทศงานสั่นสูงได้เนี่ย
ทำครัวข้างหลัง อันนี้ก็คุณบอย ศิริชัยเป็นคนจัดการนะคะด้านหน้า
ยินดีด้วยค่ะดอนแอร์สุดยอดคนใจดียิ้มตลอดเลยน่ารักเก่งมาก
เราบอกว่า ให้คอยมีส่วนรวมแน่ แล้วอย่างเราก็ได้อยู่น้ำเราอะ
บอยคือใครถามแน่
ฮะ
บอยคือพระไหนคือมาจัดการบ้านแท้บอยคือใคร
คือผู้จัดการส่วนตัวคอยแม่
โอเคส่วนตัวไปอีก ส่วนผู้จัดการส่วนตัวมีแล้วอันนี้ส่วนตัวไปอีกเออเข้าไปได้ลึกไปก็นั่นไปอีก
เออ ผู้จัดการชีวิต
เออโอเคดิว
เดี๋ยวจบบอ
จบเลย เขาจะได้ไม่ต้องสงสัยไง
จริงๆถ้าเราอยู่ห้องนี้นะเราควรเปิดแอร์ตั้งนานแล้วเนาะ
เออเวลาเราอธิบายอะไรเราต้องอธิบายให้ทุกคนเคลียร์จะได้ไม่ต้องสงสัยมากๆ
พี่จะให้เขามาทำความสะอาดวันไหนวะ
คุณนะ
เก้าอี้ตัวนี้มันเหมาะนะ
ทุกอย่างมันมาถึงเวลามันเนาะถูกที่ถูกเวลามันก็คงจะมาเองแบบนี้แหละค่ะสิ่งสำคัญก็คือเราต้องอดทนนะคะอดทนเพื่อรอวันนั้นของเราจริงๆ ก็ หนูก็เจ็บมาเยอะ
อะไรอีกแล้ว
หนูก็เจ็บมาเยอะแล้วหนูก็เหนื่อยมาเยอะนะคะก็กว่าจะถึงวันนี้ได้ก็ มันยากมากแต่นี่ก็คือความภูมิใจของหนูจริง สิ่งสำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือแฟนคลับแฟนเพลงที่คอยสนับสนุน ให้แบบเงินทุกบาททุกสตางค์อะไรเงี้ยให้เราได้มาเก็บหอมรอมริบแล้วเราก็ให้โอกาสกับเราด้วยนะคะจนมาถึงวันนี้
อืม
อันนี้คือสิ่งที่มาถ่ายให้ดูไม่ได้อยากโอ้อวดหรือว่ายังไงแต่ว่าอยากให้ เป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ กำลังสร้างตัวหรือกำลังที่จะ ท้อแท้หรือหมดหวังนะคะจริงๆหนูก็เคยผ่านช่วงนั้นมาหมดแล้วแหละแต่ว่าด้วยความที่ใจก็ไม่เคยท้อแล้วก็สู้มาโดยตลอดก็คิดว่ามันทำไมจะไม่มีวะ
แล้ว
วันของเราอ่ะมันต้องมี
อืม
คือ แต่ทุกๆอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับเส้นทางที่เราเลือกด้วย ต้องเลือกในสิ่งที่เป็นความจริงแล้วก็สิ่งที่เป็นไปได้ มันก็ประจวบเหมาะ
ไม่พี่เขาต้องนั่งสมาธิสวดมนต์ก่อนนอน
อ๋อเป็นอย่างนั้น
เนี่ยไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไม่รู้ความจริง
ว่า
มีศาสนา
ฝุ่นซื่นบ่ แต่ว่าหอดมือ พระเพิ่นมาอย่างสิกับสิแบบ
มันก็ต้องมีถูกไหม
ก็ต้องมี
มีไว้ก่อนอ่ะตอนแรกอ่ะจะเอาเก็บไว้ตรงไหนก็ว่ากันไปอย่าง